เอา สวัสดี <laughs> สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวเปี๊ยกคือเก่าครับมื้อนี้ครับ ช่วงบ่ายๆ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ อากาศก็ครึ้มๆ ฝนแล้วครับพี่น้อง นี่ก็ยังฝนรินๆ อยู่ครับพี่น้องครับ มาๆ พี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิได้เป็นลิ้นเด้อครับ ลิ้น นี่ครับ มันสิประกบกันซี่ลิ้นครับ จั่งใดล่ะ นี่ครับ ผมแผ่ออก มันก็เลยเป็นสองเนี่ย สองอันครับ นี่ก็กกลิ้นครับนี่ แล้วเราเอามาต้มครับ ต้มแล้วค่อยมาย่างครับพี่น้อง โอ้ เป็นตาแซ่บขนาดครับ ลิ้นบักใหญ่เลย นี่ครับ ครับ บรรยากาศก็เป็น เพิ่นสิเฮ็ดอันตลิ่งกันทรุดครับ กันพัง ที่ผมเคยใส่จั่นมานี่ ต่อไปก็สิบ่ได้ใส่จั่นแล้วครับพี่น้อง <laughs> เพราะว่ามันเป็นบรรยากาศแบบนี้ไปเลยครับ เป็นหิน แต่ก่อนมันเป็นหมายธรรมชาติครับ นี่มันเป็นหมายหินแล้ว ก็สิบ่ได้เฮ็ดคลิปแล้วครับ นี่ข้างหลังนี่ผมก็เป็นน้ำประปาหมู่บ้านเด้อครับพี่น้อง มันเสียงดังครับนิดนึง ขออนุญาตเด้อพี่น้องนะครับ ฮะครับพี่น้อง ครับ ขออนุญาตฆ่าคาวก่อนเด้อพี่น้อง เอา บักสองซาวครับ นี่ครับพี่น้อง <laughs> บักสองซาว โอ้ มา เบิ่งครับพี่น้อง ในลิ้นมันก็จะเป็นอันซ่าๆ นี่ครับพี่น้อง เฮาเลาะออกก่อนครับ โอ้ มาจากไหนเนาะเพิ่นนี่เนาะ อยากนำบ่ฮะ มา หมาก็อยาก คนก็อยากคือกัน เอา เอาไว้ข้างๆ ก่อนนะครับ โอ้ย ซอยเลย โอ้โห ต้มก็ตั้งโดนเลยพี่น้องครับ แล้วมาย่างอีกครับ ย่างเพื่อให้มันหอมครับพี่น้อง เอา คำแรกมึงก่อนครับ ผักเฮาก็ได้แตงครับ บักเขือ มะระครับ ฮะ เอา <laughs> แซ่บบ่ เอาอีกตัวหนึ่งบ่ มา เอา เนี่ย มานี่ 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 เอา มากิน มันก็อยากนำ บ่แม่นหมาผมหรอกครับ หมาเพิ่นเฮ็ดอันเขื่อนอยู่นี่ครับ แซ่บอยู่ครับพี่น้อง นี่เพิ่นว่าเมนูย่างลิ้นครับ โอ้ คักไปอย่างครับ เดี๋ยว นั่งถ่าก่อน นี่ นั่งถ่า สองตัวพี่น้อง <laughs> หมาผู้ใดเนาะ คือฮู้จักความเนาะ บอกให้นั่งก็นั่งเด้อมึง ก็ได้ถือโอกาส บอกเลยครับว่า ปีหน้านี่ปีนี้ครับปี65นี่ผมสิบ่ได้เฮ็ดคลิปป่าครับเพราะว่าคลิปเฮ็ดจันครับ เพราะว่ามันบ่มีหมายให้เฮ็ดแล้วครับ หมายธรรมศาสตร์เขาก็ถูกลบไปละ ถูกหินกบไปเบิดเลย เอาเบิ่งกันครับเป็นกกลิ้นนี่มันพี่น้อง โอ้สิออกมันๆเลยอันนี้ ครับพี่น้อง ครับ มันจะออกเป็นเอ็น เป็นเอ็นครับ เป็นเนื้อเอ็น มาก็อยากเอา ผู้ละตอนสองตอนไป กินสองอันแล้ว อันยังหักก็เลยกินอันเดียว เป็นเนื้อลิ้นแท้เลยครับ แตงอ่อนดีเนาะ ลืมบอก ข้าวเหนียวก็มีครับ แต่ว่ากินแต่นี่ก็หนักละ <laughs> แจ่วนี่ก็เป็นแจ่วบีขมๆนะครับ แจ่วเพี้ย พี่น้องมองเห็นฝั่งลาวบ่ครับ ฝั่งลาวข้างหลังครับ มันจะออกครึ้มๆลมๆแน่มื้อนี้ครับ บ่มีคนนั่นหาปลาครับมื้อ เอา เอา ตัวนี้ มันก็สิอยากนำกัน นี่ครับพี่น้อง เราต้องเลาะออกครับ เอาออกก็ได้ โอ้ย เอาครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ฝนก็เริ่มโปรยๆ ลงมาแล้วครับพี่น้อง วันนี้ผมก็นั่งอยู่ใกล้ๆ ท่าเรือที่ผมเคยจอดให้พี่น้องได้เบิ่งครับ เอา เอา สองตัวแบ่งกัน <laughs> นั่งเบิ่งหน้าตั้งโดนละ เอา มีคนเว้าก็เว้ากับหมาแหละครับพี่น้อง มันก็อยากนำเด้ มานั่งเฝ้า จักมันหมาผู้ใด โอ้ ฝนลงเม็ดหลาย เริ่มแฮงขึ้นละฝนน่ะ ครับพี่น้อง ครับ โอ้ ฝนก็เริ่มแฮงแล้วครับ ครับพี่น้อง เขาปานฮู้จักกันกับมึงเนี่ยนะ ฮ้องกับบ่ย้านกันเลย เอ้า หมาผู้ใดก็บ่รู้แล้วครับ มาออกกล้องนำผมเด้อมื้อนี้เด้อ หมาผมมันตายละ ธรรมดา สุดยอดพี่น้อง เอา เอา ซ้ายขวา เอา อุ้ย เอา บ่รู้เลยครับพี่น้อง หมาผู้ใดครับ มากินนำผมมื้อนี้ครับ <laughs> ครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้องครับ ฝนก็ไล่ละ ลงเม็ดแล้วครับ อากาศครึมๆ พายุเข้ามั้งครับ คือเก่าครับ ฝากติดตามคือเก่าครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในเด้อครับพี่น้อง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของบ่าวเปี๊ยกครับ คลิปนี้บ่าวเปี๊ยกก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เอา สวัสดี <laughs> เอา สวัสดี <laughs> เอา สวัสดี